ก่อนการรายงานยอดขายรถยนต์ในไทยเดือนล่าสุด เราไปดูข้อมูลการขายในตลาดเพื่อนบ้าน อย่างอินโดนีเซียกันก่อนนะครับ ว่าความเคลื่อนไหวในเดือนกันยายน ความนิยมของตลาดนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งในภาพรวมของการขายรถยนต์ทุก segment อยู่ที่ เจ็ดหมื่นเก้าพันแปดร้อยแปดสิบสาม คัน ลดลงจากปีก่อน ยี่สิบจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเป็นการติดลบมากที่สุดของปีนี้ ส่วนยอดขายสะสมตลอดทั้งปีนั้น ลดลง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ หรือ เจ็ดแสนห้าหมื่นห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คัน โมเดลที่ขายดีที่สุดเดือนกันยายน คือ Toyota Innova ตามมาด้วย Honda Brio ตามลำดับ ส่วนปิกอัพหนึ่งตันและ พี พี วี อินโดนีเซียจะมีการขายดังนี้ ทางด้านการขายรถปิกอัพหนึ่งตัน เดือนกันยายนในตลาดอินโดนีเซีย กระบะขายดีที่สุดคือ Mitsubishi Triton จำนวน หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบเจ็ด คัน ตามมาด้วยอันดับสองคือ Toyota Hilux หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า คัน ซึ่งมีส่วนต่างเพียง สี่สิบแปด คันเท่านั้น แต่เป็นสองเจ้าตลาดที่มีการขายสูงสุดในกลุ่ม เพราะอันดับสามอย่าง Isuzu D-Max มีตัวเลขการขายแตกต่างกันมากนะครับ เพียง ห้าสิบเอ็ด คันเท่านั้น ส่วนการขายสะสมตั้งแต่มกราคมถึงกันยายน กลายเป็น Toyota Hilux ที่มียอดขายสะสมสูงที่สุด อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยสี่สิบเก้า คัน Mitsubishi Triton อันดับสอง หกพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด คัน และอันดับสาม Isuzu D-Max หนึ่งพันสี่ร้อยหกสิบแปด คัน สำหรับการขายของรถอเนกประสงค์พื้นฐานจากปิกอัพหนึ่งตัน อันดับหนึ่งในเดือนกันยายน ได้แก่ Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งพันเก้าสิบสี่ คัน อันดับสอง Isuzu Mu-X หนึ่งร้อยสี่ คัน อันดับสาม Toyota Fortuner หนึ่งร้อยสาม คัน และอันดับสี่ Nissan Terra จำนวน สิบห้า คัน แต่การขายสะสมตลอดทั้งปี กลายเป็น Toyota Fortuner ยืนหนึ่งในตลาดนี้ กับการขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง คัน อันดับสอง Mitsubishi Pajero Sport หนึ่งหมื่นสี่ร้อยสี่สิบห้า คัน อันดับสามคือ Isuzu Mu-X สามร้อยยี่สิบเก้า คัน และอันดับสี่ Nissan Terra หนึ่งร้อยสิบเอ็ด คันครับ